สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวงานมาลัยข้าวตอกในงบ หนึ่งร้อย บาทกันนะคะ หนึ่งร้อยบาทซื้ออะไรได้บ้าง
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เข้าไปก่อนแล้วมั้ง ซื้ออะไรดี คนเยอะมากเลยค่ะ ข้างหน้า
คนเยอะมากตอนนี้คนเยอะมาก เยอะจริงๆ
คนเยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะ
เราซื้ออะไรดีคะ
ไป หมูกระทะไหม สามสิบเก้าบาทเอง
หมูกระทะสามสิบเก้าบาทนะคะ
มาเราเรามาเรามา
คนเยอะมากเลยค่ะ
แบบคนเยอะมาก
นี่นะคะร้านหมูกระทะคนเยอะมากเลยค่ะ
แกถือตังค์ไว้ โอ้ น่ากินมาก ไปมาชิมดูนะคะ อืม อร่อยมากแกใช่ไหม ชิมดู
ไหนไหน
อุ้ยไปแล้วค่ะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมากจริงๆอร่อยมาก ต่อไปนะคะ เรากินหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกินตามด้วยน้ำนะคะ น้ำอัดลมพอนะคะทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าถ้ากินน้ำหวานมันจะเลี่ยนนะคะ กินน้ำอัดลม เอาโค้กแก้วหนึ่งค่ะ กินเลย เผ็ดเมื่อกี้ ค่ะ
ทุกคนคะเราเจอร้านไข่นกกระทาย่างค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะซื้ออีกไม้หนึ่งเอาไม้หนึ่ง
ตอนนี้เราเหลืองบกี่บาทแล้วคะ
เราอยู่สี่สิบเอ็ดบาท ไม้ละสิบบาทเองทุกคนถูกมาก
ไม้ละสิบบาท น่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนได้แล้วค่ะ ไหนเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยร้อน
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้ยไหนกินด้วย อืม อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะพี่ไปลองอ่ะ
ไม่ไม่ลองเลย
อืม เรียกว่ากินแล้ว อร่อยมาก เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ลอยเลยเหมือนกันเหมือนกัน
ไปกันค่ะ ไปกันค่ะทุกคนเราจะไปร้านปังปิ้งกันนะคะ นี่คือบรรยากาศระหว่างทางที่เราเจอ
เราจะตามหาร้านปังปิ้งกันนะคะสองผู้
ร้านนี้ดังมากค่ะ ใครมางานอะไรต้องซื้อนะคะ
ขนมปังปิ้งที่เราตามหา
เราจะไปร้านปังปิ้งนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวเราจะพาไป แล้วทางนี้เป็นทางลัดนะคะปกติเขาไม่เดินทางนี้กัน นี่ค่ะทุกคน เราเจอร้านปังปิ้งแล้วค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านปังปิ้งแล้วนะคะ
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะพี่สอง
มีเยอะเลยครับนี่ครับ เมนูอะไรก็คือมีช็อกโกแลตแล้วก็แยมสตรอเบอรี่นะคะแยมสตรอเบอรี่
ไหนคะ signature ของร้านนี้คืออะไรคะ
แยมสตรอเบอรี่ค่ะ
พ่อค้ากับแม่ค้า
พ่อค่ะกับแม่ค่ะเหรอคะ
พ่อค้ากับแม่ค้าน่าจะ
ตบแม่ค้าผิดกฎหมายไหมคะ
กินอะไรดีคะกินอะไรดีคะ
อะกินอะไรดีคะทุกคน
มีอะไรน่ากินบ้างอ่ะแนะนำหน่อยสิ
คนขายค่ะ คนขายน่ากิน โอ้แรงเนาะ
ได้แล้ว
เงินเราเลยกี่บาท เงินเราเหลืออยู่สามสิบบาทสามสิบเอ็ดบาทแก
เงินเหลือกี่บาทคะ
เอาแบบเอาแบบไม่ติดลบอ่ะ
สามสิบเอ็ดบาท
สโลแกนร้านนี้คือให้น้อยคอยนาน ได้น้อยจริงๆ แล้วก็คอยนานมาก อร่อยก็ไม่อ๋ออร่อยอยู่
ทุกคน เรารอมาสามชั่วโมงแก เราได้แล้ว เพราะว่า
เขาติดลูกเขาติดลูกค้าเยอะนะคะเราจะมาชิมดู
ร้านนี้คือ
ร้านนี้ลูกค้าเยอะมาก
โอ้ไม่ได้เยอะ
อร่อยไหมคะพี่ใหม่
อร่อยมาก อืม
อย่าลืมมาแวะ
อืม
เย้สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ ปีหน้า